อุปกรณ์เฉพาะของเจ้าตัว Silver Fang เอส เอส อาร์ บวกก็กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะคุณผู้ชม นี่ขนาด Ultimate ยังไม่มีอุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาว damage ยัง สามร้อยเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดว่าอาวุธของมันอัพเป็น สาม ดาวแล้วแล้วก็ damage น่าจะแรงเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ไหนคุณปู่ Silver Fang โชว์ skill หน่อยสิ damage แม่งจัดไป สิบสาม ล้านกว่าและปู่บอมตามต่อด้วยจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามหายแทบทั้งทีมเหลือสุนัขเฝ้าบ้านแมนยืนอยู่ตัวเดียวเท่านั้น เอาเป็นว่าศึกดวลเดือดในสัปดาห์นี้มันแน่นอน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนย่อก็อย่างที่เราทราบกันดีเลยว่าตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อจะตกมาเป็นของเจ้าตัว Silver Fang ระดับ เอส เอส อาร์ บวกซึ่งรายละเอียด skill ของตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าดีและโกงมากๆ รวมไปถึง passive skill ของเขามีเพื่อนๆหลายๆท่านเข้ามาบอกว่าไออัตราการหลบหลีกความเสียหายตรงนี้เนี่ยมันสามารถติดได้เรื่อยๆ อยู่ที่ว่ามันจะติดหรือไม่ติดเท่านั้นเอง และคือจากคลิปที่ผมเคย Review ไอ passive skill ตัวนี้ถ้ามันเป็น ห้า ดาวม่วงเมื่อไหร่โอกาสที่มันจะหลบหลีกพวกความเสียหายเหล่านี้ได้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เผลอๆเอาลงสนามโดนโจมตีมาโอกาสติด ห้าสิบ ห้าสิบ รัวๆนี่คือไม่โดน damage เลยนะคุณผู้ชม และเดี๋ยวเร็วๆนี้อุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาว Silver Fang เอส เอส อาร์ บวกกำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีน หากมันเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบมา Review ให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าอาวุธอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันจะโจมตีสวยงามมากน้อยแค่ไหน และสิ่งที่สำคัญเลย damage skill ของเขาจะแรงมากขึ้นหรือไม่โปรดติดตามและรอรับชมกันได้เลย แต่เดี๋ยววันนี้กระผมเองจะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมศึกดวลเดือดในเซิร์ฟเวอร์ สามสามเจ็ด ของจีนย่อที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันตอนนี้กันสักนิดหนึ่งดีกว่า เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์
Okay.
สามสามเจ็ด เนี่ยมันยังมีคนที่พลังไม่ค่อยได้ over อะไรมากมายอีกทั้งศึกดวลของฝั่งฮีโร่เนี่ยมันยังไม่มีคอปูบอม เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราดูหรือเราพากเนี่ยมันจะจบได้ง่ายกว่าการที่มีคอปูบอมค่อนข้างเยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูฝั่งทางซ้ายมือกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือรูปโปรไฟล์โบรอสร่าง เอส เอส อาร์ บวกตัวละครที่เขาเลือกใช้ณปัจจุบันตอนนี้จะมีตั้งแต่ฟุบุกิ ห้า ดาวเหลือง จีนอต เอส เอส อาร์ สี่ ดาวเหลือง สอง ดาวม่วง กระบองเหล็กร่างที่ สอง ตัวแบกของทีม ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วง บาคุซันร่างเป็นคน สี่ ดาวเหลือง จักรพรรดิเด็กร่างที่ หนึ่ง สอง ดาวเหลือง และตัวละครปิดท้ายสุนัขเฝ้าบ้านแมน สอง ดาวเหลือง ก็ถ้าเราดูโดยรวมเนี่ยตัวแบกของทีมนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่ สอง ซึ่งเขาปั้นมาแบบสุดจริงๆ นั่นก็คือ ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วง อีกทั้งตัวนี้อาจจะมีอุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาวอีกด้วย ส่วนคอหลักของทีมผมคาดว่าน่าจะเป็นจักรพรรดิเด็กร่างที่ หนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราไปรอดูอีกทีหนึ่งในสนามแล้วกัน ส่วนผู้ท้าชิงของเขาจะเป็นรูปโปรไฟล์ของ Silver Fang ระดับ เอส เอส อาร์ บวก ตัวละครที่เขาเลือกใช้จะมีตั้งแต่สุนัขเฝ้าบ้านแมน สี่ ดาวเหลือง สาม ดาวม่วง คอหลักซอมบี้แมน สาม ดาวเหลือง สอง ดาวม่วง หลินหลิน ห้า ดาวเหลือง หนึ่ง ดาวม่วง ตัวละครใหม่ Silver Fang เอส เอส อาร์ บวก สี่ ดาวเหลือง หนึ่ง ดาวม่วง กระบองเหล็กร่างที่ สอง ห้า ดาวเหลือง สี่ ดาวม่วง และตัวละครปิดท้ายหน้ากากหวานร่างที่ สอง สาม ดาวเหลือง สอง ดาวม่วง โดยรวมของทีมนี้เนี่ยตัวละครก็ค่อนข้างจัดจ้านม มากๆนะเพราะว่าเขามีปู่ซิลเวอร์แฟงระดับ เอส เอส อาร์ บวกซึ่งจะเป็นตัวละครใหม่ที่ damage ค่อนข้างแรงและอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครตัวนี้มันมีอัตราการหลบหลีกความเสียหายค่อนข้างสูงแต่ถ้าหากอัพไปเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงเมื่อไหร่เนี่ยจะโหดกว่าเดิมอย่างแน่นอนส่วนกรอบตัวละครก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะเนื่องจากอันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเพราะฉะนั้นกรอบตัวละครหรือพลังลบแต่ละคนเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเซิร์ฟต้นๆอยู่พอสมควรและที่ผมมาพากย์ศึกดวลเดือดในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูการต่อสู้ที่มันแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงโดยที่ไม่มีคอปู่บอมมาทำให้การยื้อเกมมากเพราะทุกครั้งที่มีคอปู่บอมมาเมื่อไหร่ในเกมแม่งกว่าจะจบค่อนข้างที่จะนานมากๆนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้ามาสู่สนามเพื่อรับชมความมันกันได้เลยฮะเริ่มแรกฝั่งทางซ้ายมือกระบองเหล็กร่างที่สองจะได้เริ่มเปิดก่อนนะมีอุปกรณ์เฉพาะสามดาวด้วยปั่นกันเข้าไปก่อนห้าล้านแล้วก็ปั่นต่ออีกทีสิบสี่ล้าน
Okay.
damage ทำเอาปู่ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกฝั่งตรงข้ามหายไปก่อนเลยนะ ยังไม่ได้ทำ damage ไม่ได้โชว์อะไรเลยคือตายแล้วฮะกระบองเหล็กร่างสองนี่คือตัวแบกของทีมฮีโร่จริงๆครับคุณผู้ชมและซอมบี้แมนจังหวะนี้สะบั้นแขนเข้ามาที่กระบองเหล็กร่างที่สองเข้าไปหนึ่งทีไม่มี damage อะไรเกิดขึ้นมากมายนะส่วนสุนัขเฝ้าบ้านก็ทำการโจมตีสวนกลับไปอีกหนึ่งรอบต่อเนื่องด้วย จีนอต เอส เอส อาร์ จังหวะนี้ยิงเข้าไประเบิดเต็มๆอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดฮะเริ่ม turn ที่สองฝั่งทางซ้ายมือก็ได้เริ่มเปิดก่อนครับที่กระบองเหล็กร่างสองปั่นไปหนึ่งทีแล้วก็ปั่นต่ออีกสามทีครับจังหวะนี้ combo คอมจอยเน้นๆฮะสุนัขเฝ้าบ้านแมนฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาอีกหนึ่งทีเพื่อตัดลูกไฟไปทั้งหมดสามลูกนะพร้อมกระบองเหล็กเกิดมาใหม่ก็ปั่นไปอีกสองทีฮะแล้วก็ปั่นเข้ามาต่ออีกหนึ่งทีและก็เบิ้ลเข้ามาต่ออีกฮะจังหวะนี้สุนัขเฝ้าบ้านแมนรับ damage กันรัวๆแต่ยังไม่ตายเนื่องจากมีไม่เยอะทอเยอะนะและจังหวะนี้โดนพลังมืดไปอีกหนึ่งดอกคือหายไปเลยฮะสุนัขเฝ้าบ้านแมนฝั่งทางซ้ายมือโดนสะบั้นแขนไปหนึ่งทีและก็เริ่ม turn ที่สามกระบองเหล็กเข้าไปปั่นอีกหนึ่งดอกจังหวะนี้คือต้องวัดกันแล้วฮะว่ากระบองเหล็กของใครจะอยู่เหนือกว่ากันนะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครฮีโร่ที่ค่อนข้างแบกทีมได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยอย่าพลาดเลยครับกระบองเหล็กร่างที่สองควรมีไว้ประดับทีมอย่างมากถ้าหากว่าเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงได้เนี่ยแม่งจะโหดโคตรๆครับดูดิมันปั่นกันไปปั่นกันมาจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามมีซอมบี้แมนก็ตายเกิดตายเกิดฝั่งทางซ้ายมือก็กระบองเหล็กก็ตายเกิดตายเกิดแล้วก็ปั่นกลับไปฝั่งตรงข้ามหายไปก่อนนะคุณผู้ชมและดูพลังลบครับฝั่งทางซ้ายมือมีแค่หกล้านแปดฝั่งทางขวามือเก้าล้านสองทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆฮะที่ Silver Fang เอส เอส อาร์ บวกยังไม่ได้โชว์อะไรเลยโดนกระบองเหล็กร่างที่สองเข้ามาปั่นย้ำย้ำย้ำหายไปก่อนตั้งแต่ turn แรกเลยฮะและเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้ทางด้านขวามือกันบ้างซึ่งผู้ท้าชิงคนแรกจะเป็นรูปโปรไฟล์ของทัตสึมากิร่างที่สองตัวละครที่เขาเลือกใช้จะมีตั้งแต่สุนัขเฝ้าบ้านแมนสองดาวเหลืองคอหลักซอมบี้แมนสามดาวเหลืองหน้ากากหวานร่างที่สอง สองดาวเหลืองตัวละครใหม่ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงกระบองเหล็กร่างที่สอง ห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงและตัวละครสุดท้าย support ที่ดีที่สุด The King ห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงส่วนผู้ท้าชิงของเขาจะเป็นรูปโปรไฟล์โบรอส เอส เอส อาร์ บวกตัวละครที่เขาเลือกใช้จะมีตั้งแต่ฟุบุกิห้าดาวเหลืองคอหลักซอมบี้แมนสี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงสุนัขเฝ้าบ้านแมนสามดาวเหลืองสองดาวม่วงจักรพรรดิเด็กร่างที่หนึ่ง สี่ดาวเหลืองกระบองเหล็ก ร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วง และตัวละครใหม่ในระดับ เอส อาร์ นั่นก็คือเจ้าตัวเดดเกตลิงสี่ดาวเหลือง โดยรวมทั้งสองทีมนี้ตัวละครก็ไม่น่าไปคาดเดาอะไรมากมายเลยว่าใครจะชนะ เอาเป็นว่าเราเข้ามารับชมศึกดวลกันเลยดีกว่าสำหรับ turn ที่หนึ่งฝั่งทางซ้ายมือเจ้าตัว King เอส เอส อาร์ บวกจะได้เปิดก่อนจัดไปเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวอีกด้วยซึ่งฝั่งตรงข้ามจะไม่มีโล่ให้เราได้ลดอะไรเลยนะพร้อมยังต่อเนื่องกับคุณปู่ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกยัด damage ulti ไปสิบสามล้านและต่อด้วยปู่บอมฮะเข้าไปเสริมทัพต่ออีกหนึ่งทีฝั่งตรงข้ามคือหายเลยครับเหลือสุนัขเฝ้าบ้านแมนแค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่อย่าลืมฮะกระบองเหล็กร่างที่สองเขามีการเกิดใหม่ได้ด้วยพร้อมกับเจ้าตัวซอมบี้แมนร่างที่หนึ่งนั่นเองก็จังหวะนี้ปั่นกลับมาห้าสิบเอ็ดล้าน damage ฝั่งทางซ้ายมือหายไปหนึ่งตัวแล้วก็เบิ้ลตามต่อเข้าไปอีกสิบเอ็ดล้าน damage ปู่ซิลแฟง เอส อาร์ บวกไม่ได้กัน damage คือหายไปอีกแล้วฮะสำหรับฝั่งทางซ้ายมือโชคดีนะเนี่ยที่ฝั่งทางซ้ายมือเจ้าตัวปู่แฟง เอส อาร์ บวกมันได้เริ่มเปิดก่อนไม่งั้นนี่คืออาจจะพลิกเกมได้เลยนะถ้าเกิดว่าฝั่งทางขวามือตัวละครอย่างกระบองเหล็กร่างที่สองได้ทำการเปิดก่อนนะเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปหลายๆครั้งว่า damage มันจัดจ้านมากๆอีกอย่างหนึ่งคือมันมีการตายเกิดค่อนข้างที่จะเยอะนับรวมๆเนี่ยได้สักประมาณสี่ครั้งเลยนะคุณผู้ชมก่อนเนี่ยดูดิเกิดมาใหม่ปั่นเข้าไปอีกสิบสามล้าน damage และดูปั่นส่วนเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ปั่นย้ำไปต่ออีกเจ็ดล้านเจ็ดฮะ King เอส เอส อาร์ บวกเกือบตายนะคุณผู้ชมและยังมีการหิวเลือดมานิดนึงแล้วก็โดนปั่นเข้าไปอีกหนึ่งทีอีกล่อไปเจ็ดล้านแปดสปันแขนซอมบี้แมนเข้าไปอีกหนึ่งดอกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับฝั่งทางซ้ายมือก็สวนกลับมาบ้างฮะจังหวะนี้สปันแขนเข้าไปสี่แสนแปดเท่านั้นและก็เริ่มใน turn ที่สามครับโดนคิง เอส เอส อาร์ บวกโจมตีไปหนึ่งทีโดนโดรนไปอีกหนึ่งดอกพร้อมกับปืนกลไปอีกหนึ่งทีและก็เรียบร้อยเลยฮะณจุดๆนี้เป็นอะไรที่น่าลุ้นอยู่นิดนึงถ้าเกิดกระบองเหล็กฝั่งทางขวามือคนนี้เนี่ยได้ทำการเปิดก่อนอาจจะมีพลิกเกมก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าฝั่งทางซ้ายมือคนนี้เนี่ยมันไม่มีเจ้าตัว King เอส เอส อาร์ บวกนี่โอ้โหน่าจะลุ้นกันมันอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันในรอบชิงกันเลยละกันนะสำหรับฝั่งทางขวามือจะมีซิลแฟง เอส เอส อาร์ บวกและเจ้าตัว King เอส เอส อาร์ บวกก็ได้เริ่มทำการเปิดก่อนด้วยโอ้โห ulti ไปหนึ่งทีฮะโดนบล็อกลูกไฟไปทั้งหมดสามลูกนะโดนปืนกลไปและซิลเวอร์แฟง เอส อาร์ บวกมาจังหวะนี้ล่อเข้าไปสิบสี่ล้าน damage และปู่บอมเข้ามาโจมตีเสริมทัพอีกหนึ่งทีฝั่งทางซ้ายมือโอ้โหเกมไวสุดๆฮะนอนหายไปทั้งหมดสองตัวนะโดนกระบองเหล็กร่างที่สองปั่นกลับไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ปั่นย้ำมาอีกหนึ่งดอกแต่ยังโชคดีที่หมาเฝ้าบ้านมันมีสถานะไม่ย่อท้อนะส่วนฝั่งทางซ้ายก็เกิดมาปั่นกลับไปสิบสามล้าน damage แล้วปั่นเบิ้ลต่อเข้าไปอีกหนึ่งทีและยังไงดีเบิ้ลต่อจังหวะนี้ล่อไปเก้าล้านสองกระบองเหล็กร่างที่สองฝั่งตรงข้ามก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะว่า damage ของตัวละครตัวนี้มันแรงจัดจ้านจริงๆสุนัขเฝ้าบ้านทำการโจมตีธรรมดามาหนึ่งทีส่วนทางซ้ายมือก็เข้าไปบล็อกลูกไฟอีกเหมือนเดิมฮะรอบนี้ล่อไปหนึ่งลูกเท่านั้นและจีนอส เอส เอส อาร์ ก็ทำการเตะธรรมดาไปหนึ่งทีเลื่อมกันใน turn ที่สอง King เอส เอส อาร์ บวกเข้ามา ulti เหมือนเดิมฮะทำการฮิวเลือดพร้อมกับโดรนเข้ามาโจมตีกันสองตัวต่อเนื่องด้วยซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกเข้ามาจ้วงแทงไปอีกหนึ่งทีและปู่บอมอ้าว ไม่ออกมาช่วยซะงั้น สงสัยอาจจะเป็น bug นะฮะหรือไม่ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่มีตัวละครอยู่ในทีมนะหรืออยู่ในสนามที่แบบเกิดขึ้นมาแล้วให้เราโจมตีได้เพราะเมื่อกี้เจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองมันทำการนอนลงกับพื้นอยู่นะอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ปู่บอมเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกมาโจมตีนะเพราะว่าถ้ามันออกมาเนี่ยมันก็โจมตีใครไม่ได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่มีตัวให้ตีนั่นเอง เผลอๆอาจจะตีลมก็เป็นได้นะแล้วก็จังหวะนี้ก็โดนโดรนกันเข้าไปฮะกระบองเหล็กซ้ายมือเกิดมาสิบสี่ล้าน damage โอ้โหแรงชิบหาย damage แรงจัดจ้านครับบอกเลยแล้วยังไงดีจังหวะนี้เอาปันต่ออีกคิงขวามือเอาตายโอ้โหกระบองเหล็กมีเกิดใหม่และทางซ้ายมือก็หมดโควต้าการเกิดใหม่เป็นที่เรียบร้อยก็จบเกมกันไปฮะเอาเข้าจริงเมื่อกี้ก็เกือบมีลุ้นว่าฝั่งทางซ้ายมือจะชนะอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่ากระบองเหล็กร่างสองของเขามันไม่ได้ตายไปซะก่อนโอ้โหอันนี้มีลุ้นจริงๆต้องบอกเลยว่าศึกดวลเดือดในครั้งนี้กระบองเหล็กร่างที่สองตัวละครตัวนี้เป็นอะไรที่แผ่วๆอย่างมากเลยนะส่วนเจ้าตัวปู่ซิลเวอร์แฟง SSR บวกก็ค่อนข้างดีอยู่นิดนึง damage มันก็แรงอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านแต่น่าเสียดายคือมันตายไปก่อนไงเพราะโดนในเจ้ากระบองเหล็กร่างที่สองปั่น ulti เข้าไปคือหายเลยฮะยังไงเร็วๆนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยเตรียมตัวรับให้ดีสำหรับ meta เอส เอส อาร์ บวกในอนาคตคือมาอย่างแน่นอนตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นจักรพรรดิเด็กร่างที่สองตามต่อด้วยเจ้าตัวบาคุสันร่างปีศาจและหลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้าตัวโบรอสร่างสองดวงร่างสองกระบองเหล็กร่างสองคิงร่างสองเกลิวกันชุบร่างสองที่เป็นคอใหม่ของทีม meta ระดับ เอส เอส อาร์ บวกและก็ปิดท้ายด้วยเจ้าตัวแฟง เอส เอส อาร์ บวกตัวโดงตัวดำเตรียมไว้ให้ดีเพราะตัวละครเหล่านี้แม่งโหดทุกตัวโดยเฉพาะกระบองเหล็กร่างที่สองตัวละครตัวนี้แม่งโหดมากๆครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่างเต็มที่เลยหากผมว่างผมมีเวลาจะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจพร้อมกับตอบคอมเมนต์กลับให้ยังไงก่อนคลิปนี้จะจบลงก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน